สวัสดีเจ้า วันนี้วันอะหยังเจ้า วันศุกร์ วันศุกร์เฮาใส่ชุดอะหยังลูก ชุดยอง เฮาเฮียนอะหยังลูก ภาษายอง ติ๊ดนี้คุณครูของละอ่อนสอนหน่วยอะหยังลูก โลก โลกของ หน่วยโลกของแมลง หรือหน่วยโลกของแมงนะเจ้า แมง โลกของแมลงนะเจ้า ส่วนประกอบของแมลง แมง มีอะหยังพ่อง มีอะหยังพ่องลูก หนู อันนี้คือผีเสื้อ ผีเสื้อ ส่วนประกอบของผีเสื้อมีอะหยังพ่องลูก หนวด มีลำโต นี่คือลำโต อันนี้คือหนวด อันนี้คือหยังลูก ขา และอันนี้แล้วลูก ปีกของผีเสื้อ ต่อไปประเภทของแมลง แมลงจะมีแมลง แมงตี้มีปิ๊ดนะเจ้า แมงตี้มีปิ๊ดมีอะหยังพ่อง ผึ้ง ผึ้งแล้วหยัง แตน อันนี้แตน แตนแล้วก็หยัง ต่อ อันนี้แตน อันนี้ต่อ ส่วนแมงตี้บ่มีปิ๊ดนะเจ้า แมงตี้บ่มีปิ๊ดมีอะหยังพ่อง อันนี้อะหยัง ตั๊กแตน ผีเสื้อ แมลงเต่าทอง ต่อไป แมลงปีกอ่อน จะมีปีกอ่อนแล้วก็ปีกแข็ง แมงปีกอ่อนมีอะหยังพ่องลูก ผึ้ง แมงปอ ผีเสื้อ ยุง แล้วก็แมงปีกแข็ง แมงปีกแข็งมีอะหยังพ่องลูก ด้วง แมลงสาบ แมงสาบ แมงแสบ แมงเต่าทอง แล้วก็แมงทับนะเจ้า มาดูกั๋น อันนี้แมงอะหยังลูก แมงปอ แมงปอ แมงปอเป๋นสัตว์สวยงามนะเจ้า มีกี่ขา มีกี่ขาลูก มีหกขา แมงปอมีหกขา ต่อไป โอ้ อันนี้อะหยังเนี่ย ยุง ยุงเป๋นสัตว์มีปิ๊ดนะเจ้า ถ้ายุงขบเฮา เฮาเจ็บก่อ เจ็บเฮาจะคันนะเจ้าเนาะ ยุงนี่เป๋นพาหะนำเจื้อโรคนะเจ้า โรคไข้เลือดออกนะเจ้า ถ้าเวลายุงขบละอ่อนมาเกาะละอ่อน ละอ่อนจะต้องเยียะหยัง ต้องขบนะเจ้า บ่ใจ้ว่าป่อยหื้อมันขบนะเจ้า มันเป๋นพาหะนำเชื้อโรคไข้เลือดออกมาได้นะเจ้า ต่อไป ตั๊กแตนนะเจ้า ตั๊กแตนตำข้าวนะเจ้า ต่อไป ผึ้ง ผึ้งนี่ก็มีพิษนะลูก ผึ้งนี่ก็มีพิษนะเจ้า ผึ้งกิ๋นอะหยัง ผึ้งกิ๋นอะหยัง ผึ้งกิ๋นน้ำหวานนะเจ้า ผึ้งกิ๋นน้ำหวานเป๋นอาหาร ผึ้งนี่อยู่ใก้บ่ได้นะเจ้า ถ้าต่อยเฮาเนี่ยคือเฮาบวมไปหมดเลยนะเจ้า ต้องไปหาหมอเลยนะเจ้า ต่อไป เต่าทองนะเจ้า เต่าทอง แมลงเต่าทอง ต่อไป แมงวัน แมลงวันนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นพาหะนำเชื้อโรคเหมือนกั๋นนะเจ้า ถ้าแมลง สมมุติเฮากำลังจะกิ๋นข้าวเนี่ย แมลงวันไปตอมขยะมา มาเกาะกับข้าวตี้เฮากิ๋น เฮากิ๋นต่อได้ก่อ บ่ได้นะเจ้า บ่ได้ มันเป๋นเชื้อโรคเนาะ ต่อไป มดเจ้า มด มด ต่อไป ผีเสื้อ อันนี้เป๋นสัตว์มีพิษ เปิ้นฮ้องว่าแมลง แมงก้นกระดก แมงก้นกระดกนะเจ้า จะมีสีดำกับสีส้มสลับกั๋นนะเจ้า สีดำกับสีส้มสลับกั๋นเนาะ แล้วฮู้ก่อ พิษของแมงก้นกระดกอยู่ตี้ไหน พิษอยู่ตี้ไหน นี่ อยู่ตี้ก้นมันนี่เจ้า อยู่ตี้ก้นมันนี่ นี่เนาะลูก แมงสาบ แมงแก๊บนะเจ้า แมงสาบ แมงแก๊บ อันนี้ก็เป๋นพาหะนำเชื้อโรคเหมือนกั๋นนะเจ้า แมงสาบ สวัสดีเจ้า วันนี้วันอะหยังเจ้า วันศุกร์ วันศุกร์เฮาใส่ชุดอะหยังลูก